น้าหนึ่งโดนครับนี่ครับ
ตัวละบาท
อย่าอายเขาลูก
ไม่เอากี่ตัว
นู่นครับนู่น นู่นครับวิ่งครับ
ได้ไปห้าแล้ว ผมสองคุณสองใช่ไหม
ผมหนึ่งครับ ผมหนึ่งครับ
โอ้โหโดน
อย่างนั้นสิ
ละลายจะไข่หรือว่าคนเราอ่ะ
โอ้ย นู่นโอ้ย
ไซส์ไหนอ่ะ ไซส์อ่ะ ปลาเล็ก
นี่นี่
มาเลยครับคันผมแข็งคุณเอาคันผมไม่ได้หรอกครับ ตุ๋ยมาช้อนมาไอมอสด้วย
เหยื่อใบสปินไม่มีตะขอเบ็ดนะครับ มาดูนะว่าจะกัดไหม
test นะครับผม โอเคบ่ออยู่หลังวัดด่านนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองแปลงยาวนะครับผม นะครับผม นั่นแหละครับเปิดวันที่9 เมษายนนะครับผม ค่าคัน999 บาทนะครับผม ใครสนใจก็เดี๋ยวโทรมานะครับเบอร์หาเจ้าของบ่อนะครับน้องมาศนะครับเดี๋ยวน้าหนึ่งทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ หรือตามในเพจเลยครับ
บอกติดตามในเพจไปเลย
เพจอะไรนะครับ
อะไรนะลัดดาวันฟาร์ม
บอตกปลาไปไหม
ลัดดาวันฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวหนึ่งขึ้นให้นะครับผม
พงลัดดาฟาร์ม
หนึ่งทีสองที
นะครับผมตกอะไรก็กินครับเพราะว่าปลาใหม่จริงๆครับปลาซิงครับผม ออกซิงเกิลมาแล้วครับปลาตัวนี้นะครับผม โอเค
ปลาสิงไม่ได้
จริงจริงครับผม
ยังไม่ผ่านมือชาย
ยังไม่เคยผ่านมือใช่เดี๋ยวติดเหลืองครับ ติดลิขสิทธิ์ครับขอบคุณครับ
ครับผมมอสเด็กปางยาวครับ
ผมนนท์เด็กตกปลาแปลงยาวครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เทสบ่อปลากระพงครับ
เป็นบ่อกี่ไร่ครับ
ไม่ทราบครับ
ประมาณ3 ไร่นะครับจากสายตานั้นหนึ่งนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวรอเจ้าของบ่อมาบอกรายละเอียดนะครับผมนั้นหนึ่งก็ทราบคร่าวๆมาว่า มีปลาไซส์นะครับไซส์จาน8 ขีดถึง1 กิโลประมาณ200 ตัว แล้วก็มี trophy นะครับไซส์5ถึงไซส์10ประมาณ20 กว่าตัว มีปลากดคังนะครับที่คาบ่ออยู่ก็หลายสิบตัวอยู่นะครับผม แล้วก็รางวัล trophy อาจจะมีปลากรายนะครับตัวละ300ใช่ไหมครับ นะครับผม เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด detail ยังไงเดี๋ยวหนึ่งขึ้นให้ทีหลังนะครับนั่นหนึ่งก็รอเจ้าของบ่อเข้ามาคุยรายละเอียดให้ก่อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปดูทีว่าเด็กๆเราจะมีผลงานกันไหมครับผม กินข้าวกันไหมยังครับ
กินแล้วครับ
นี่แหละครับ
กินที่ไหนครับ
บ้านยายครับ
อ๋อนึกว่าขอข้าววัดกินกันนะครับเหมือนพวกเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม พวกเราด้วยนะครับผม
ฝากกดไล
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเด็กตกปลาเป็นยาวด้วยนะครับ
ค์กดแชร์กด subscribe
ครับผมเพราะพวกผมจะได้ไปมีตังค์ซื้อกับข้าวกินนะครับ
นี่ครับบรรยากาศรอบบ่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิด ให้ตกวันที่ 9 นะครับ นี่ครับ
สายเพิ่งใส่มายังไม่ล้างสายเลย
สวยๆครับ
เอา popper มาปะ นี่นินนาวก็ได้นี่หว่า ไป เพื่อแล้วไวท่านเบรดเหรอ โอ้มาแล้วมาจิบน้ำแล้วไวเบชั่นอะไรน่ะ น้านุ่นใครนะเทพเหรอไม่ใช่
จะมีบ้าง ผมได้ชวน
เจ้าของบ่อแซมปิ้งเองนะครับผมนั่นหนึ่งเห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับผมเด็กจริงๆไอ้คนเนี้ย
ตอนนี้มัน
<laughs> ตอนนี้มันใหญ่มากแล้ว <laughs> ใหญ่โต ชื่ออะไรนะครับเจ้าของบ่อ
มากครับ
ชื่อมาศนะครับผม เดี๋ยวหนึ่งถามรายละเอียดหน่อยนะครับ เปิดวันไหนก่อนดีกว่า
วันที่9 เมษายนครับ
วันที่9 เมษายนนะครับเข้าโมงเข้าบ่อกี่โมงถึงกี่โมงครับ
6:30 ถึง 7 โมงครับ
6:30 ถึง 7 โมง รับกี่ท่านครับ
25 คนครับ
บวกลบ
เอาแค่เต็มครับ
เอาแค่เต็ม25นะครับผมไม่มีบวกลบนะครับผม บ่อก็ประมาณนี้ครับน้ำสวยนะครับน้ำใสๆ นะครับบ่อซิงซิงซิงไหม <laughs> นะบ่อซิงซิงนะบ่อเพิ่งนี่นะครับผมปลาเป็นปลาไซส์ไหนครับ
ไซส์8 ขีดถึง 1 โลครับ แล้วก็มีเป็นปลาใหญ่
ปลาใหญ่ครับแล้วก็ ยังไงต่อครับ เจ้าของบอกก็ยังเขินๆกล้องนะครับผม ปลาใหญ่นี่ไซส์กี่ขีดครับไซส์กิโลครับ
มีตั้งแต่ 2 โลยัน 6 โลครับ
2 โลยัน6 โลนะครับผมมีเยอะไหม
มีลงให้ทั้งปีครับ แต่ช่วงแรกๆจะลงสัก10 ตัวก่อน รอบละ10 ตัว
ครับผม ปลาคังได้ข่าวว่ามีใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ
โทฟี่มีปลาอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่จะมีเดนมีปลากายตัว 300
ปลากายตัว300นะครับเป็นรางวัลให้นะครับ บ่อก็ค่อนข้างจะสวยนะครับผมเดินได้รอบบ่อนะครับผม รับแค่25ท่านนะครับ เดี๋ยวให้เด็กตกปลาแปลงยาวได้ทำการเทสนะครับผม เริ่มเลยไหมครับ
ครับ
ไปครับผมเด็กๆปัญญาครับเตรียมตัวครับเด็กๆน้องๆทั้งหลาย โอ้อ่อนเลยครับผมน้องมอสเรานะครับผมนี่นะครับพระเอก1 ล้าน1ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่โดนพี่เขา ตีได้แค่นี้แหละครับ
โดนแล้วเนี่ยไม่เกือบโดน
เดี๋ยวตีไกลนะ
โอ้ยโดนแล้วครับพี่ดวง
นนท์ใจเย็นตัดลอกกู
พี่นนท์โดนแล้วครับพี่นนท์ครับ เป็นอะไรนะครับ
นนท์ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเบ็ดหัก
เอาสวิงมาช้อนเขาหน่อย โอ้โหใสสวยครับโดนทั้งคู่เลยครับ
เอาไง
นะครับโดนทั้งคู่เลย
เอาไง
อ้าว
เอาไง
ไปครับ เป็นเหยื่อ
นนท์
ปลายางหัวแตกนะครับของน้าเหลิมนะครับผม เดี๋ยว
หลังแตกไหม
หลังแตกไปเลยนะไอ้หลังแตกนะครับผมปลาของน้าเหลิมนะครับผม
นักแตกอย่างนั้นเลย
สวยนะครับงานดีมาก ติดตรงนี้เลยนะครับ ปล่อยครับปล่อยยังไม่เอา เอาได้งานเหลือเกินนะเราล่ะ
กดให้อย่าจับตรงนั้น
ครับผม
เดี๋ยวมีกิน
กิมอยู่นี่พี่
มีครีมมีครีมนะจ๊ะมีครีม
อย่าจับตรงนั้นเป็นอันเด็ดขาด
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด detail ของงานจัดงานยังไงเดี๋ยวนะหนึ่งขึ้นให้อีกทีนะครับ
เอาไปปล่อยปะ
ปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน
เอาไปลงปล่อยเลยแล้วกันกด
นับปล่อยให้หน่อย ปล่อยเลย
นี่แค่คนละไม้เองนะครับเดือดเลยนะครับ
เอาปากมาเลยไม่เป็นไร
นี่นะครับ ได้สนุกแน่นะครับ25ท่าน ท่านละเท่าไหร่นะครับ
999ครับ
ท่านละ599 บาทนะครับ
999
ฮะ
999
999นะครับท่านหนึ่งเกือบต้องโป้เพิ่มนะครับ <laughs> งานเข้านะครับ
เพื่อนใจเย็นเว้ย
นะครับผมนี่ครับพระเอกของเรานะครับ ที่ชวนมา เปิดบ่อนะครับผม <laughs> วันๆไม่ทำงานนะครับตกแต่ปลานะครับเมียจะด่าอยู่นะครับ
ใส่ เดี๋ยวแกะเบ็ดออกก่อน ให้มันกัดเล่น
เราไม่ต้องการเทสให้ปลาช้ำนะครับแต่ว่าอยากให้รู้ว่า มีเดือดแน่ครับน้ำ200 กว่าตัวนะครับผมแล้วก็มีปลาใหญ่ ไซส์3ขึ้นนะครับ มีปลากดคัง ปลากายเป็น trophy นะครับถ้าปลากายคือรางวัล300 บาทแต่ต้องปล่อยคืนบ่อนะครับผม
แต่ว่า
ส่วนปลาอื่นออกได้หมดนะครับ ปลาหมอปลานิลเนี่ยออกได้หมดเลยครับ ถ้ามันกินเหยื่อคุณนะ
นี่พอดีก็ห่วงอ่ะ ตกมันยังไม่ให้กู ห่วง
นะครับผม
ปลากระพงไม่ห่วงห่วงปลานิล
หลงปลานิลนะครับเอาเหรอ <laughs> ปลายางนะครับผม แล้วก็จิกหลังหักหลังแตกของนะครับผมน้าเหลิมนะครับผม
เดี๋ยวจะให้ดู
นะครับหลุม นี่นะครับ
อันนี้ ไม่มีเบ็ดนะครับเดี๋ยวจะให้ลองดู
นี่ครับนี่แบบไม่มีเบ็ดนะครับผม
แบบมีเบ็ดแกะเบ็ดออก
แกะเบ็ดออกแล้วนะครับผม น้าเหลิมครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ <laughs> ส่งก่อนนนท์ส่งเหยื่อก่อนลูกอย่าเพิ่งให้ไอ้นี่เลยต้องส่งเหยื่อก่อน ให้มันได้กัดก่อน งานเริ่มวันที่9 เมษายนนะครับถึงบอกก็ 7:30 เนาะ
เนี่ย กัดแล้วเนี่ยสายวิ่งแล้วไม่มีเบ็ดนะครับปล่อยไปเฉย
ไปเฉยนะครับ
เนี่ยไม่มีเบ็ดปล่อยไปแล้ว
นะครับผมไอ้สองคนนี้สนุกกันใหญ่เลยนะครับผม
เนี่ยกัดอีกแล้ว
นี่ครับเจ้าของบ่อครับใจดีนะครับผมหนุ่มน้อยของเรานะครับ
กัดอีกแล้วเนี่ยไปอีกแล้วเนี่ย เนี่ยขนาดหลุดไปแล้วเนี่ยปล่อยกัดอีกแล้ว
<laughs> นะ
กัดพึ่ง ดูไป
เดินได้รอบบ่อเนาะ
รอบบ่อรอบบ่อ
รอบบ่อเลยเนาะจำกัดนะครับ25ท่านเท่านั้นนะครับผม
เนี่ยกัดอีกแล้ว99
999 บาทนะครับเอาแค่1,000 บาท 1,000ทอนบาทหนึ่งอะครับผม นะครับผมมีอาหารการกินไหมครับ มีไหมครับอาหารการกิน
ข้าวมีไหมไม่
ข้าวมีให้ไหมครับ
เพิ่มบวกคน50 บาทครับเลี้ยงข้าว
บวกเพิ่มคนละ50 บาทเนาะ
ครับ
ครับผมก็1,050 บาทเอาง่ายๆเนาะครับมีข้าวให้กินนะครับผมเหล้าเบียร์ก็หามาเองนะครับ
ดูกัด
<laughs> สั่งร้านละหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวละหนึ่งให้วิ่งมาส่ง
อ่ะ
สนุกกันใหญ่ไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวป้ายปากฉีก เรามาเทสบ่อ
ดูนี่ดู
ให้กับนานานักตกปลาที่ชอบ
ถ่ายตรงนี้นี่เห็นไหม
หรือ นั่นหนึ่งอยากจะจัดให้เด็กตกปลาได้ไหม เด็กๆอ่ะ
ได้
เพราะเด็กๆอ่ะไม่มีที่ตีแต่มันราคาสูงไปหน่อยเด็กสำหรับเด็กๆจริงไหม
เดี๋ยวจะจัดที่พิเศษให้เด็กๆก็ได้
คือแข่งขันกันก็ได้ไม่ต้องเอาปลาออกอ่ะ ได้ไหม
ได้เดี๋ยวมีที่พิเศษให้ก็ได้
เนาะ แข่งขันกันแบบไม่ต้องเอาปลาออกคือแล้วก็ไอ้นี่ไปอ่ะ โอเค
เราไปเจอไซส์ใหญ่เลยนะ
ยังไม่ได้ใช้ใหญ่นะครับผม
อะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
นะครับผม
กัดตลอด กัดทุกไม้ครับ
กัดสิครับนั่งยืนอยู่กัน3คนนะครับ
เนี่ย
เราลองวันจริง25คนเดินรอบบ่อสิครับปลาอยู่ตรงกลางหมดอะ
กัดกัดครับ ยังไงน้ำชาก็กัด เนี่ย เห็นไหม
โอเคบรรยากาศดีนะครับ เพราะเราอยู่ใต้ต้นไม้ร่ม <laughs> นะครับนักตกปลาดูนะครับจะผิวสีอย่างนี้ทุกคนแล้วครับผม มีฮาคิทุกคนนะครับ
หาคิราชัน
เบาเบา
เห็นไหม
เดี๋ยวนั้นหนึ่งจะทำครีมขายนะครับนักตกปลา
หนึ่ง
<laughs> นะ
พอแล้ว
อะไร ตัวนี้นะครับ เราจะเอากลับนะครับเนื่องจากว่าเขาเลือดเยอะนะครับเดี๋ยวมันไม่สดนะครับผม ทางน้อง
สามารถ
สามารถเขา แบ่งให้เด็กๆตกปลาไปทานนะครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยคืนให้
เดี๋ยวจะปล่อยคืนให้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับปลาครบเกินจำนวนแน่นอนนะครับผม25คนก็มีปัญญาก็เอาออกกันหมดนะครับ <laughs> <laughs> โอเคไปครับน้ำมาด
หัวเราะเสียแทรกมากเลย
แหม
แหลม
อันนี้ลองนะครับไม่มีตัวเบ็ดนะครับผมลอง test ให้ดูนะครับผม
กัดตลอดใช่ไหม ดูปลายคันนะ เนี่ยตะกัดแก
กาสีหิว
กัดตีผิว
<laughs> กาสีหิว
เนี่ยไปแค่ไหน
น้ำเช้านะเว้ย
เนี่ยไปแค่ไหนเห็นไหม
น้ำเช้านะเว้ย
ไปแล้วน่ะ
อุ้ย
เนี่ยไปแค่
อะไรนักหนาก็คุณกับคุณเนี่ยครับ
กระปลามันบีบขี้ดินเข้าปากผม
ไปแค่ไหน ตามตลอด เลยทั้งยวงไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลย
เป็นไงครับวันนี้
อ๋อโอเคครับมันเลย
มาเลยนะครับเด็กๆนะครับผม ตะกี้นั่นหนึ่งได้คุยกับน้องมาศนะครับผมเขา ในเรื่องของว่าจะให้เด็กๆเข้ามาตกแข่งขันกันนะครับผมอาจจะมีค่าสมัครนะครับผมน้องๆคนไหนสนใจก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมจะได้หาแนวทางกันได้เนอะแต่ว่าถ้าตกเป็นแข่งขันนี่อาจจะไม่ได้เอาปลาออกนะเด็กๆทั้งหลายเพราะหนูก็เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด detail ยังไง
ไป
เดี๋ยวนะหนึ่งจะ คุยกันก่อนเนาะ
มึงอยากตีเองไหม
โอเค
พี่แล้วแหละ ตัวนี้ไม่มี
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเด็กตกปลาเป็นยาวด้วยนะครับ
ตกทำคอนเทนต์กันแล้ว
ครับผมบ๊ายบาย
เขาลงเขาไม่กัดเขาก็ไม่ลง